วันนี้จะพาพี่น้องมาปลูกมะเขือเทศใหญ่ๆนะฮะให้ดกกากซากกิ่งแทบหักเลยครับ สวัสดีครับผมปอนซิ่ง Farming Thailand
Okay.
ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ อันดับแรกนะฮะพี่น้องก็จะเห็นว่าดินปกติเลยเป็นดินเหนียวดินลูกรังดินที่ไม่ดีนะครับหญ้าก็ขึ้นขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เปิดหน้าดินด้วยจอบก่อน หลังจากนั้นนะฮะให้นำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของผมเป็นปุ๋ยคอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แกลบเผา สิบเปอร์เซ็นต์ หมักให้เข้ากันแล้วก็ถือว่าเป็นปุ๋ยหมักนะฮะแล้วก็เพาะต้นกล้ามาปลูกรดน้ำเยอะๆในครั้งแรกนะครับเอาแบบชุ่มๆเลย หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานนะฮะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยจากต้นกล้าเนี่ยโตไวมากเป็นเมล็ดพึบเดียวอีกเห็นไหมครับออกดอกติดผลเรียบร้อยแล้ว จริงๆอ่ะถ้าต้นมันสมบูรณ์อ่ะมันจะติดดอกออกผลได้เอง ตัวที่ทำให้มันติดดอกได้ดีนะครับออกผลได้ดีเนี่ยเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ และหลังที่ติดผลแล้วเนี่ยเราไม่ไว้ใจนะครับปลูกน้อยอยากให้มันสวยเราต้องใส่ปุ๋ยหมักรอบสองปุ๋ยหมักก็สูตรเดิมครับขี้ไก่อัดแก๊ส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกลบเผา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาใส่รอบๆโคนต้นนะตอนนี้สังเกตลูกยังจะไม่ใหญ่มากแต่อย่าลืมให้น้ำหมักปลาทะเลเป็นประจำนะครับเริ่มแรกเนี่ยครึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรและถ้าโตสักหน่อยนะครับช่วงที่ติดดอกก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับก็ลดไป ห้าถึงเจ็ด วันครั้ง ส่วนต้นหญ้านะครับเราต้องถอนเพื่ออะไรไม่ให้แย่งอาหารแล้วก็ไม่เป็นที่ซุกซ่อนของโรคและแมลงนะฮะให้มันแบบโปร่งๆโล่งๆในขั้นตอนนี้นะฮะก็คือเราต้องการที่จะลดปริมาณของใบนะเพื่อให้เขาส่งอาหารมาหาผล ส่วนตัดใบเนี่ยไม่ใช่ว่าตัดทั้งหมดทุกใบนะฮะเราจะตัดเฉพาะใบที่แก่ออก ส่วนใบที่ยังใหม่ๆดีๆอยู่นะครับเก็บไว้แล้วก็ใบที่มันบังโคนต้นบังแสงกันเนี่ยตัดออกบ้างนะฮะเพราะตอนนี้มีผลแล้วเพราะก่อนหน้านี้เราก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับเดี๋ยวผลมันจะขยายมากกว่าเดิมนะไม่ใช่ว่าตัดใบแล้วมันจะส่งอาหารไม่ได้ก็ยังส่งได้อยู่นะฮะแต่ตัดพอประมาณเนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูส่วนพวกเนี้ยนะฮะก็ใช้เป็นที่เป็นปุ๋ยพืชสดไปเลยโคนต้นของมะกรูดนะครับอันนี้ก็คล้ายๆว่าใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในแปลงอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังจะไม่ใหญ่มากนะฮะอันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตัดแต่งไป และมันจะแบบเปิดให้เผยให้เห็นผลนะฮะแล้วก็ไม่เป็นที่ซุกซ่อนของแมลงเนี่ยมันจะดูดกมากขึ้นนะฮะแต่ที่ติดผลได้ดีเนี่ยช่อแรกๆเนี่ยก็คือปลาทะเลล้วนๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าได้ผลผลิตแน่นอนถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะฮะไอ้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยถ้าใครไม่มีสูตรเนี่ยก็ขอได้ที่ แอท ฟินเฮเก้าเก้า นะครับรวมถึงไม่มีวัตถุดิบนะครับหมักทีเดียวคุ้มใช้ได้นานนะฮะเห็นไหมมันก็จะเริ่มโตส่วนน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยสามารถให้เข้มข้นทางลำต้นได้แต่ถ้าทางใบเนี่ยสิบช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือสิบหกลิตรพอแล้วนะครับเนี่ยมันเริ่มจากเข้าสีเนี่ยตอนนี้มันเข้มแล้วพี่น้อง แล้วสวยมากเลยนะครับ ตอนที่มันออกสีแบบนี้นะ แบบ จริงๆลูกใหญ่มากเลยนะครับ ผลหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับ ผมผ่าให้ดู หลักๆมีแค่สองตัว ปรุงดินให้ดี เป็นขี้ไก่อัดแก๊ส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกลบเผา สิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้กับดินไม่ดีเลย ดินทรายดินเหนียวดินเนี่ยใช้สูตรนี้ได้เลยแหละแต่ว่าตัวที่ควบคุมให้ติดผลดี และขยายผลได้ดีนะครับ ก็คือหนึ่งแหละขี้ไก่กับแกลบเผาหรือว่าเป็นขี้วัวก็ได้นะ แต่ว่าตัวที่ขยายผลเนี่ยคือเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะฮะ เด็ดให้ดูเลย ผ่าออกมาพี่น้องจากลูกเดียวนะครับ ถึงไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ก็ดูแลได้ อ่า ลืมบอกไป ส่วนเวลาที่พ่นทางใบเนี่ย อ่า น้ำหมักปลาทะเล สิบ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สิบหก ลิตรเนี่ย ก็ให้พวกสมุนไพรด้วย อย่างเช่นน้ำหมักที่เป็นสมุนไพรต่างๆ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับ แค่นั้นเลย แค่นี้เลย มีแค่สองตัวนะฮะ หลักๆ เนี่ย ดูลูกเดียวนะครับ เนื้อคือดีมาก ผมก็เลยเออลองชิมดูซิ มันจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ นี่เลย อือหือ มันไม่ได้หวานนะฮะ แต่แบบมันเป็นเนื้อทรายๆอ่ะ อืม เนื้อแน่น เนื้อ เนื้อดีอ่ะ แต่มันไม่ได้หวาน มันออกจืดๆหน่อย มีกลิ่นมะเขือเทศ แต่ไม่ได้แบบแรงเหมือนมะเขือเทศลูกเล็กอะครับ เนี่ย กินได้อยู่ ถ้าจิ้มกับพริกเกลือเนี่ย อร่อยมากครับ ถ้าสนใจก็สอบถามนะฮะ น้ำหมักชีวภาพเป็นน้ำหมักปลาทะเลได้ที่
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า